สวัสดีครับ ล้อคู่นี้น่าจะเป็นของ Pcx Gen เก่าครับ พี่เขาส่งมาจากจังหวัดชุมพร แกก็คุยกับผมสักพักแล้วครับ แกเพิ่งว่างได้ส่งมาก็ สภาพล้อค่อนข้างดีครับ ถึงจะเป็นล้อเดิมก็ยังดีอยู่ แต่ผมไม่รู้นะว่าปีไหนอะไรยังไง เพราะผมเรื่องล้อผมไม่มีความรู้จริงครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่ดี พยายามจะทำความเข้าใจแล้วครับ แต่ผมก็ <laughs> มันคิดเยอะอะ มันคิดอะไรเยอะแล้วมันก็เลยไม่ได้ศึกษาทางนี้มากเท่าไหร่ครับ ก็เลยไม่รู้เนาะ เคลียร์ผิวทุกอย่างเราก็มาลงเป็น layer แรกนะครับ เป็นแดงแคนดี้ อบที่ สองร้อย องศา สิบ นาทีนะครับ มันก็จะเป็นเนื้อโคมเหมือนทุกคลิปที่เราทำนั่นแหละ ต่อมาเราก็มาลงเป็น clear แคนดี้ครับ สีแดงอ่ะ ต่อให้จะทำเป็นสิบรอบ หรือไม่ก็ทำใส่ทำใส่ล้ออะไรก็ตามอ่ะ ผมก็ยังว่ามันยังไงมันก็สวยอ่ะ เออ เดี๋ยวถ้าผมว่างผมจะ ผมจะพ่นสีแดงแคนดี้แล้วใส่เป็น clear เกล็ดแลน rainbow แล้วกันครับ กำลังจะไปแลนแล้ว เดี๋ยวพ่น clear เสร็จก็อบที่ สองร้อยองศา สิบ นาทีครับ เฉดหน้าตาแดงเราก็เคยดูกันทุกคลิปอยู่แล้ว ทำยังไงก็สวย สวยจริงๆ ผมทำกี่รอบ <laughs> ผมก็ยังชอบสีแดงอยู่ดีครับ เดี๋ยวจะหาเวลาว่างทำเกล็ด rainbow ให้ดู ถ้าว่างนะ เออ เดี๋ยวผมทำให้ดู ถ้ามีปัญหาตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับที่เพจ เก้าสอง เบอร์โค้ดอยากทำอะไรไงก็ทักมาถามได้ครับ ผมอยู่สารคามนะครับ ผมไม่มีหน้าร้านนะครับ งานรีบผมไม่ได้รับเลย งานผมค่อนข้างใช้เวลาอยู่ครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ